สวัสดีครับวันนี้วันพฤหัสนะครับที่เดือนเมษาเนี่ยแหละครับจำวันที่ไม่ได้ วันนี้ก็เราจะมาแนะนำรถ 3 แบบนะครับของ AXIAL ก็จะเป็น นี่ Deadbolt นะครับ Deadbolt ก็เป็นแบบนี้ นี้เป็นรุ่นใหม่ SCX 3 นี่ก็เป็นตัวกระบะ โอเคเดี๋ยวจะแนะนำตัวนี้ก่อน Deadbolt ก่อนนะครับ สำหรับตัว Deadbolt นะครับ ก็ ตัวนี้เป็นตัวแรกของ SCX 3 เลยเฮ้ย SCX AXIAL SCX 1 ตัวแรก นะครับ นี้ตัว body นะ เบียว body เป็น body อ่อนนะครับมีคนขับ มีคนขับ แล้วก็มี roll bar นะฮะ ไฟ แต่ว่านี้ยังไม่มีหลอด LED นะครับ นี้ตัว คลิปก็จะเป็นรุ่นเก่าก็จะเป็นคลิปบน body อย่างนี้ อันนี้ความ กว้างฐานล้อ305นะครับ305นี่ ข้างในก็จะประมาณนี้ ก็เป็นรถพร้อมเล่นนะครับ พร้อมเล่น ยาง Maxxis ยาง Maxxis ล้อ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบติดกาวนะครับ ติดกาวถ้าจะเอาออกก็ต้อง มีกรรมวิธีโช้ค พลาสติกนะช่วงล่าง โช้คเป็นพลาสติกสปริงนอก แล้วก็ตัวลิงก์นะครับลิงก์เป็นพลาสติก เพลาเป็นพลาสติกแต่ว่าเป็นพลาสติกที่มีความแข็งแรงนะครับ ชุดไฟก็เป็นของ Speed เป็น AXIAL ของ AXIAL มอเตอร์ 35 turn นะครับ ตัวนี้เกียร์จะมาอยู่ตรงกลางนะ เพราะฉะนั้นเวลาจะใส่ body แข็งเนี่ย อาจจะต้องตัดช่อง ที่ เป็นพื้นห้องโดยสารเนี่ยเพื่อให้มันแนบไปกับตัวรถนี่มันจะสวยกว่านะครับ ก็ตัวนี้เป็นกล่องใส่ receive นะฮะปลั๊กก็เป็นปลั๊กดีนนะครับ ก็ ถือว่า เป็นตัว พร้อมเล่นที่ ราคาเริ่มต้นนะครับ สำหรับคนที่เริ่มต้นไปจนถึงคนที่ ใช้แข่งนะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นแต่งแข่งได้เลยเพราะว่า ตัว body มันจะมีตัดอย่างนี้ มันก็จะทำให้รถแบบ ยุบได้เยอะไม่ติด body นะครับ นี้ก็ถือว่า คุ้มค่าเป็นตัวเริ่มต้นเป็นตัวแรกที่ AXIAL ทำมาแล้วก็ณปัจจุบันนี้ก็ยังทำมาอยู่นะครับ น่าจะเป็นที่นิยมแล้วก็เอาไว้สำหรับให้ คนที่ได้ลองเริ่มเล่น ได้สัมผัสความเป็น AXIAL ดูนะครับ SCX 1 Deadbolt นะครับ ต่อไปก็จะเป็น SCX 3 แล้วนะครับ3ก็จะเป็นตัวนี้ ทึบปึ๊บปึ๊บ SCX 3นี่ SCX 3นะครับก็เคยแนะนำกันไป สัก ทีหนึ่งแล้วล่ะ ก็อีกสักรอบนะครับเพื่อความ เป็น AXIAL นะอันนี้ก็จะเป็น body Jeep เป็นลิขสิทธิ์ Jeep เลยนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นรูๆเลย เป็นร่องนะฮะ ฐานล้อ313นะครับ313อันนี้ตัว ปลด body เพื่อที่จะให้ยก body ออกก็จะอยู่ด้านล่าง นี่ทางนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเราลอง ปลดดู1 2 3 4 5 4ตัวแล้วก็ยกเลยอันนี้ก็ระวังเรื่องชุดไฟนิดนึงนะครับเวลายก นี่มันจะมี ไฟเพราะว่านี้รุ่นนี้มันจะมีไฟอันนี้ไฟหลังไฟหน้าติดมาเลย นะฮะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ อยู่ด้านหน้าละ มีรูปเกียร์ รูปเกียร์นะครับ ประมาณนี้ เป็นเครื่องเลย เกียร์มาอยู่ด้านหน้าเพราะฉะนั้นเวลาจะใส่พวก body แข็งเนี่ยเราก็ ใส่ได้ง่ายกว่านะครับ ต่อไปเดี๋ยวข้ามไป ตัวเดี๋ยวปลดนี้ออกก่อน โอ้ยปลดยาก ต่อไปเป็นตัว ต่อไปก็เป็นตัว1 2 3ต่อไปเป็นตัว SCX 3นะครับตัว ล่าสุด ก็ตัวนี้จะเป็น ฐานล้อ353ยาวที่สุดที่ SCX เคยทำ เป็น4ล้อเนี่ยนะครับ ก็จะมีกระบะ ท้าย เดี๋ยวเรามาดู รายละเอียดกัน ก็หน้าจี๊ปนะครับเป็น body จี๊ป นี่มีที่ปัดน้ำฝนมี ร่อง สำหรับดูให้เหมือนเป็น ช่องระบายลมนะฮะแล้วก็มี โป่ง หน้าหลัง ตัวเหยียบ กระจกมองข้าง มีคนนะฮะคนอยู่ข้างใน แล้วก็มี roll bar ข้างหลัง นี่มีจี๊ปแปลว่าอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามีสัญลักษณ์นี้แปลว่าลิขสิทธิ์ 100% นะครับ กระบะลึกนะฮะกระบะลึก มีโครง ด้านหลัง4ประตูมีโครง แล้วลอง ดูข้างในเป็นไงบ้าง ก็ จุดยึด body ก็อยู่ ข้างล่างนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ SCX 3 อยู่ข้างล่างไม่ต้องมาเจาะข้างบน เปิด ปึ๊บ ก็ระวังเรื่องไฟหน่อยตรงนี้ต้องดึงออก นะฮะ ก็ นี่เริ่มที่ ข้างหน้านะครับเป็นระบบ3ลิงก์นะครับ3ลิงก์ก็ servo อยู่ข้างบนอันนี้เป็นเครื่อง ครอบมอเตอร์ เหมือนมากนะครับ นี้เป็น servo มอเตอร์จะอยู่ในนี้ เกียร์ก็อยู่ตรงนี้ เกียร์ก็เป็น ระบบเกียร์แล้วก็เป็นเกียร์ส่งกำลัง เกียร์ส่งกำลัง เกียร์ส่งกำลัง ส่งมาที่เพลาหลังเพลาหน้า อันนี้ก็จะเป็นตัว ปรับ ดิก ล็อกล้อหลัง ใช่ไหม อันนี้เป็นไม่ใช่ล็อกอันนี้ตัวปรับ diff ไม่ใช่ปรับ diff สำหรับ servo นะตัวเล็กนี่เป็น micro servo สำหรับเปลี่ยนเกียร์นะครับเปลี่ยนเกียร์ นี่ก็จะเป็น speed กันน้ำ servo กันน้ำ servo กันน้ำ receive ก็กันน้ำรุ่นนี้ นี่เป็นที่วางแบตเตอรี่เขาจะทำให้ balance กันระหว่างตรงนี้วางแบตก้อนเล็กตรงนี้เป็น speed นะครับก็จะ balance น้ำหนักกันหรือว่าบางคนอยากจะเอาแบตเตอรี่วางไว้ตรงนี้ก็วางได้เหมือนกัน นี่จะยาว ช่วงล่างนะครับช่วงล่างโอ้โหนี่ลิงก์หลังนี่อย่างยาวเลย ยาวตัวแชสซีนะครับมีรอยต่อ ก็สามารถยืดหดได้นะครับ แชสซี353นะยาวที่สุด คาน ตัวคานเป็นพลาสติกนะครับแล้วก็เป็นเขาเรียกเป็นคานแบบ portal ก็คือตัวนี้มันจะยก ทำให้ข้างล่างเนี่ย พ้นอุปสรรคได้ตรงนี้จะสูง ถ้าเป็น SCX 2 รุ่นเก่ามันก็จะตัวคานก็จะ ยืดลงมานะเวลา ผ่านหินมันก็จะ ติด อันนี้จะทำให้ ผ่านอุปสรรคได้ง่ายนะครับ โช้คก็อลู โช้คอลู ตรงนี้ก็เป็นบังโคลนนะครับกันเวลาเล่น ในน้ำแล้วมันจะกระเด็นขึ้นมา เปื้อนพวกเกียร์พวกเครื่องข้างบนเนี่ยมันก็จะได้ ช่วยได้เยอะ ก็ ข้างหลังก็ประมาณนี้ เป็นโช้คเป็นระบบลิงก์เหมือนกัน เดี๋ยวจะให้ดูว่าแต่ละตัวความยาวเป็นไง ครับตัวนี้คือ Deadbolt นะครับ SCX 10 รุ่นแรก ดูเราดูด้านข้าง รุ่นแรก อันนี้ก็คือ SCX 3อันนี้คือตัวล่าสุด ตัวยาว ก็ช่วงฐานล้อ353คือ body นะครับ นี่ Deadbolt SCX 3 Jeep แล้วก็ตัวนี้ตัวยาวสุด SCX 3 Gladiator นะครับดูข้างๆ ดูอันนี้ยาวสุดอันนี้รองลงมาอันนี้คือสั้นสุดเลย อันนี้ฐานล้อ305 313แล้วก็353สำหรับกล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับ ก็มีบางท่านก็ชอบเก็บกล่องนะครับ นี่คือของตัวนี้ อันนี้ก็เป็นของ Deadbolt นี่อันนี้ ข้างบนก็เป็น Gladiator เป็นจี๊ปกระบะ ครับก็วันนี้ก็มาแนะนำนะครับ AXIAL เป็นยี่ห้อแรกเลยที่ผมเล่นมานะครับ ตั้งแต่แรกเข้าวงการด้วย AXIAL เนี่ยแหละ เพราะว่ามันก็เป็นรถสเกล ค่ายอเมริกานะครับ ซื้อมาตอนแรกๆก็คืออยากจะอัพต่ออยากจะเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ก็ไม่มี ที่ให้ซื้อนะครับก็เลยเป็นที่มาของการที่เรา เอาอะไรเข้ามา support เพื่อนๆที่เล่นรถสเกลกันก็จะได้มีดูก่อนที่จะซื้อ เรามาเทียบดูก่อนว่ามันใช่ไหมมันตรงไหมความสูงความกว้างก่อนที่จะซื้อนะบางทีแบบดูในเว็บก็จะ ดูไม่ค่อยออกนะครับ ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งของเพื่อนๆพี่ๆที่เล่นรถสเกลนะครับ ก็ขอบคุณนะครับไว้คราวหน้าเจอกันใหม่แล้วก็อย่าลืมกดติดตามใน YouTube นะครับกด Subscribe นะครับก็คือมันจะ คอยเด้งเตือนเวลาที่ เรามี ความรู้ใหม่ๆมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์สำหรับ Facebook ด้วยนะครับบางทีผมก็ดู Facebook บางทีก็ดูไปเพลินๆอ้าวดูไปจนจบแล้วอ้าวลืมกดไลค์ก็กดไลค์เป็นกำลังใจนะครับให้เราด้วย ขอบคุณมากครับ